หลวงพ่อสายวัดไผ่เตี้ยใจเนระเหียเกิดยุคเข็น อยากช่วยชาติให้ร่มเย็น หลับตาเห็น พระสังทองเลยตั้งจิต อธิษฐานในตำนานกล่าวยกย่อง หากมีจริง เรื่องสังทองโปรดปกป้องช่วยชาติที่หลวงพ่อสายจึงคิดสร้างทั้งที่ตั้ง ไม่ค่อยมีสร้างที่ไร พังทุกที ธรณี พื้นสุดตัวสร้างสองครั้ง ไม่สำเร็จ ทั้งเหนื่อยเหน็ด เริ่มปวดหัวเหตุใดนะ มามองมัวช่างไม่ชัวทำไม่ดี ณคืนหนึ่ง นิมิตหมายหลวงพ่อสายไกลที่สี่มาเข้าฝันบอกวิธี ว่าต้องมีเครื่องหอมทาพื้นต้องราดด้วยดินหอมหลวงพ่อยอมเริ่มเสาะหา แม่โชคดีมีประปาผุดขึ้นมา จากบาดาลหลวงพ่อสาย ไม่รอช้าเกณฑ์ช้างมาเริ่มสร้างทานเสร็จสมบูรณ์ทุกประการใจเบิกบาน พระสังงามมากราบไหว้ ได้ขอเชิญที่วัดเจริญสุขารามพระสังทองกู้สยามอยู่ริมน้ำสมุทรสาครคิดสิ่งใด ใครประสงค์เจตจำนง จงขอพรลาภยศดี มีแน่นอน ราษฎรรวยเงินตรา หลวงพ่อสายสุธมฺโม ไม่ชอบโวโช วิชา ท่านรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ชาติไทย เอ่ย เอ่ย
นะโมสามจบนะคะ แล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาบ้านใหม่ ก็ด้วยอำนาจนะคะคุณพระศรีรัตนตรัย ไปอนุโมทนาบัตรอยู่ที่นู่นไม่มีภัยอันตรายอะไรมา กล้ำกลายได้แล้วก็อย่างกรณีขันครูที่พี่บูชาไปจากหลวงพ่อที่วัดเนี่ยถ้าเกิดว่า เราทำผิดพลาดประการใดหลวงพ่อก็ ทำผิดพลาดประการใดก็ขออโหสิ
มาเช่าแต่เมื่อไหร่ครับพี่
ตั้งแต่วัน ที่เขาปลุกเสกอ่ะ
อ๋อ
วันที่เขาปลุกเสก
เอาเลยพี่
เอา ออกมาที่วัดทุกวันค่ะมาเช่าวันที่ปลุกเสกอะค่ะ มาหาหลวงพ่อทุกวัน
วันนี้มาเช่าอะไรครับ
วันนี้มาเช่าเหรียญ ที่มาปลุกเสกนะคะ
อ๋อเหรียญหล่อโบราณ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ หลวงพ่อเป็นไงครับพี่ให้พร
หลวงพ่อก็ให้พรดีอะค่ะ